บุญพลาบ่นำพาสิทุกข์จนหนหอน แม่เข็มพรขนึงโอโศกาอุรา ห่วง สงสารปวงภัยน้อย มันแสนหอน อยู่พระไทยเอ่ยพี่น้องเอ่ย
บูรพาเมืองบานเกิดกันดานแห่งเหียวแต่ก่อนเคยสีเขียวเดี๋ยวนี้เหลืองลนการ ความจนให้ขาดเขิน เครื่องบรรณาการปีนี้ก็บ่ได้ทรงแต่สิกินแต่ละมือก็ยังยากพี่น้องเอ้ย
พี่เอ้ย น้องก็มืดทางแล้วบ้านเมืองเกิดอาเพศฝนมาตกตามฤดูกาลนี่พ่อโหนจับย่ามสามตามึงดูพ่อโหน
โดยขน่อย ย่าพ่อย่าแม่เอ้ย ผู้ขาเบิ้งแต่เมื่อคืนแล้วลากับบักนม บ่เพื่อนบ้านเมืองเฮาตอนนี้ ซาตาเมืองตกลงมาแต่ดนแล้วต่อพระองค์ ขั้นพระองค์เปลี่ยนพญาองค์ไม่ขึ้นข้องบ้านข้องเมืองย่ามไหนจังสิกลับขึ้นมาเจริญรุ่งเรื่องคือเก่าจะดอกพระเจ้าค่ะ
คือว่าจังสันล่ะพ่อหมอโหน เล่าหนีไม่ตั้งแต่ลูกสาวเสียขึ้นนางบ้านข้องเมืองได้จังใดกันล่ะเหรอ
เอาพระองค์ไม่ได้ลูกพระราชธิดา
แม่นล่ะพ่อหมอโหน
ง่อยไก่พระราชธิดา เอาเมียล่ะก็แล้วได้ล่ะพระเจ้าค่ะ
เอาผัวเอาผัว
เอาผัวพระเจ้าค่ะพระองค์ก็แต่งให้พระราชบุตรเขยขึ้นนางเมืองแท่นเจ้า แล้วบ้านเมืองก็สิกลับมาซุ่มกินเย็นคือเก่าสันดอกพระเจ้าค่ะ เบิดหน้าที่ผู้ขาเลยบ้านนี้พระองค์ ผู้ขาขอท่ารุ่นพระเจ้าค่ะ พูดล่าตีโอ้ยวางสัน วายมาแล้วนะพระองค์มาแล้ว
เกิดเรื่องอีหยังขึ้นอีกฮะ
เดี๋ยวนี้นั่นมีกองทัพจากเมืองแสนปางยกมาล้อมเมืองของเฮาไว้แล้วพระเจ้าค่ะ
กองทัพจากเมืองแสนปาง
แม่นพระเจ้าค่ะโอ้ยมาสิเบิดไพ่ละบัดนี้ก็ได้
เฮาสิทำจังใดกันดีล่ะพ่อหมอโหน
ห่วยพระองค์คือซ่องพระตื้นแห้งแท้ ธรรมดาการสิรบขาล่าขาฟันกันสิเพิ่นจะต้องมีราชทูตมาก่อนอยู่ดอกพระองค์
ราชทูต
ราชทูตติเว้ยมึงกับว่าบอกสุกูฟังตะก่อนเนาะเพิ่นมาที่ต้องพระราชทูตเขามาเจรจาก่อนดูพนาวา
มีพระราชทูตมาอยู่ฟ้าสันทอ
แม่นพระเจ้าค่ะ ขอเชิญราชทูตเข้าเจรจาได้นะบัดนี้ เฮ้ยมิตรดาบเฮ้ย เขาจะว่ามาขาเขาจะตี
ขอถวายบังคมพระเจ้าข้าพระองค์ ข้าพระเจ้าได้รับคำสั่งจากพญาแสนปางให้มาทูลถามพระองค์ว่า เป็นอย่างพระองค์จังบ่ทรงสวยบรรณาการคือเคยปฏิบัติมาพระเจ้าข้าพระองค์
โอ้ท่านขุนวรวงศ์นี่เอง ท่านเอ้ยบ้านเมืองเฮ้าเดี๋ยวนี้เกิดกาลีไปทั่วเมียจนได้ป๋าผัวบัวจนหนีจากน้ำเสือสร้างบ่แก่นไพ ฝนบ่ตกตำไตดินหากไงปานหยังแม่นอาหารในวังกะแม่นก้อยมันมู
แม่นละท่านทั้งสองให้เอ็นดูตัวผู้ขาผู้กำลังจนยากตอนนี้ สิกินกันยังยากขอผัดขอพรในปีหน้าซะเนาะท่าน
พระองค์เอ้ยพระดำรัสของพระองค์ท่านน่ะสั่งมาให้เอาไปบ่ได้อย่างหนึ่งก็ต้องเอาอย่างหนึ่งถ้าเช่นนั้นน่ะเราบ่กลับ
โอ้ คือคักแต่ที่นี่แหม่พระองค์ก็เสียแต่ไหนแสดงว่าเพิ่นคันว่าได้ประตูเพิ่นเจียวก่อน คันว่าได้หมอนเพิ่นเจียวศาสตร์ <laughs> เขามีหยังพอจังเม็ดบ่ล่ะพระองค์
กับพ่อจะมีทางออกอยู่พ่อหมอโหน
เฮ็ดจังไดล่ะพระองค์เอ้ย
ทานเอ้ยเล่ามีตั้งแต่ลูกสาวนี่แล้วที่สิเป็นตัวประกัน เล่าขอมอบพระธิดาศรีสุร่าง เป็นบาจริกาแก่พระองค์เจ้าแสนปางก็แล้วกันเด้อท่านขุนวรวงศ์
สีมอบพระธิดา ศรีสุร่างกับพระนางปางทิพย์ไปเป็นบาจริกา
แม่นละพ่อหมอโหน
เอ้ยแต่เลียตนพระธิดาเถอะเด้อ
ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นกับบาวาพระเจ้าค่ะ แต่ว่าพระธิดาของพระองค์นั้นสิว่าจังไหนเนาะพระเจ้าค่ะพระองค์
เป็นลูกลา ว่าจังใดลูกลา
ว่าจังไดลูกสู่ศรีสุร่าง
สีสุร่างปางทิพย์
เสด็จพ่อเสด็จแม่พี่คะ ในเมื่อบ้านเมืองเฮาเป็นเช่นนี้แล้วสีสุรางกสิขอยอมรับเพื่อบ้านเพื่อเมืองของเฮาพี่คะเสด็จพ่อ
โอ้ยจ้าถูพระธิดามาดีเถอะ
ลูกเอ้ย ไปอยู่พุ่นอย่าสะดื้ออย่าสะแอวเด้อปางทิพย์สีสุร่าง
พี่คะเสด็จแม่
ย่าแม่มาสร้างพระธิดาคือพระธิดาของก็เกิดไม่เถอะ เป็นสาวเพอเลอแล้ว ว่าจะได้ล่ะท่านราชทูต สิเอาบ่ละบาดเนี่ยพระธิดาศรีสุร่างปางทิพย์เพิ่นติไปน้ำอยู่ปนาวา
คันเพิ่นไปน้ำ ก็ต้องเอาตัวพ่อโหน
สวยบรรณาการปีนาจังว่ากันเด้อปีนี้เส้นไว้สะก่อน
เอาจังสันละพ่อโหน
เชิญพระองค์เสด็จพระเจ้าค่ะไปทรงทางพระราชธิดาพระเจ้าค่ะ
ไปส่งทางลูกสาวของเฮา
ไปเสด็จพี่
ขอเชิญพระองค์กับย่าแม่ส่งไปทรงพระราชธิดาพระเจ้าค่ะ
หนูพันศิลมาขันอ่อน10 นิ้วยืนขอวิงวอนศรัทธาท่านผู้อันทรง เชียร์ให้แน่อย่าลาวง ขอยืนยงอยู่ใส่ไม่ตีท่านผู้ชม คอยหอมคือจะงอม ยำลมผ่านได้ผ่านไก่ฝากน้ำใจพอศรัทธา จงว่านอแข่นออม ขอยินยอมติดตามใจ เป็นทารักในดวงใจเชิญวานใส่คนขอนแก่น ขอน้อมรับแฟนๆจากทั่วแดนต่างดาวทางกว้างทั่วสยาม เคยกินข้าวและน้ำสัทธาอุ่นบุญคุณหลายเขตหนองคายหรืออุดรบ่อนเมืองสกลเกิง เลยบ่นค้นยองศรีสะเกษติดตามมองสุรินทร์จ้องใจจดจ้อง บุรีรัมย์นำเข้าหอมายืนรอส่งให้อย่าไหลล่างห่างบ่ลืม พวกลูกหลานแสนป่าปืม ยังจำใส่บ่ไหลลง ความประสงค์อยากมาหาหากว่าแฟนบ่แนม ปอง งานฉลองกฐินท่านพวกลูกหลานมีผ้าปาง เก็บอัฐิของปู่ย่า มาซอยงานพี่น้องได้ อย่าไหลลาง ห่างบ่ลืม นี่นะ
เอกองค์ทรงกษัตริย์ขัตติราชทรงอำนาจในนครอันสุดสี เสวยรารักษาประชาชีทำความดีทศธรรมประจำใจ ใครๆเขาก็น้อมพระจอมเกตอาณาเขตอันกว้างใหญ่ไพศาลพระบุญญาชาวประชาชื่นบานสุขสำราญรื่นรมสมฤทัยผู้ในเจ้าของเมืองสุขยิ่งแสนขานิ่งสู้มือ สู้มือเมืองบ้านในเตือนบ้านองค์เอกทานเสด็จทวงลงปางชวนแม่หนูนงนาง มาอย่างทางนอนำอาย เอกองค์ทรงกษัตริย์ขัตติราชทรงอำนาจในนครอันสุขสี เสวยราชรักษาประชาชีทำความดีทศธรรมประจำใจ ใครๆเขาก็น้อมพระจอมเกศอาณาเขตอันกว้างใหญ่ไพศาลพระบุญญาชาวประชาชื่นบานสุขสำราญรื่นรมสมฤทัยผู้ในเจ้าของเมืองสุขยิ่งแสนขนิ่งสู่มือ สู่มือเมืองบ้านในเสือนบ้าน องค์เอกทานเสด็จลวงลงปางชวนแม่หนูน้องนาง มาอย่างทางนอนำอาย
<laughs> พระองค์ทรงประทับยัง บางที หากมีสุขฝูงหมู่โลคาถูกหากบ่มีมาไกล ผู้วันให้ควายถาบาสีบ่มาข่าว นายทหารขันถอนเท้า ขันหลายเจ้าบ่เต่าคือ ในยาม นี้ นับตั้งแต่ให้แม่ทัพนั้น ไปสู่รบกับเมืองบุรพาพุ่น โดนน้ำปานี่นะยังไม่เก่าขึ้นมาข่าวได้นี่น้อง
อีกบ่นานก็คงสิมาถึงแล้วเพคะเสด็จพี่
แม่ละเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่ แม่ทัพทั้งสองของเฮานายเก่งจะตายอีกบ่นานคงจะกลับมาดอกเพคะเสด็จพ่อ
แม่นบ่อิงออน
แม่นจ้า
กล้าสอนนี่ก่อน
เพคะ
พ่อก็หวังว่าเช่นนั้น ล่อขุนโจรนะ ว่าหัวไปทางไหนกันนี่ฮะ ขุนเอ้ย
มาพอดีเพคะเสด็จพ่อ
เอา
ขอถวายสังฆทานพระเจ้าค่ะ
มันบ่เป็นสังฆทาน ถวายพระคมตัว
ผมไปวัดของก็มาพระองค์
โอ้ย เป็นจะไหนบ้าง
ทรงพระโสยังกันก็ทรงสียากยาก
การบ้านการเมืองของเขาเล่านะ ฮะ
การบ้านการเมี่ยงติพระองค์
แม่แล้ว
ตอนนี้ทรงพระคืดยากว่าขุนท่านวรวงศ์กับศรีหนาถ ไปทางเมืองบุรพาบ่หันมาวะติ
แม่ละ
ผมสงสัยเสียเหลือเกินพระองค์เอ้ย ผมสงสัยว่าท่านขุนวรวงศ์สิผ้าขุนศรีหนาถหลงเขาเมี่ยงพักกาดขนาแน่นอน จังบ่ทันได้มาหอดป่านนี้ เพราะว่าเมืองบุรพามันไกลกันกับเมืองผักกาดขนาดทางซ้ายเป็นเมืองผักอีตูทางขวาเป็นเมืองผักกะแยงทางไข่ทางกลางๆเป็นเมืองผักขาพะยา
พักกาขนาดจังไหนแล้วนี่ โอ้ย
จะเป็นหลายเมืองเนาะ
กันยังว่าเมือง
เอาจากเหลียวผมว่ามันผักสวนขั้วนะชื่อเมืองก็ได้
ว่าไปทัวเจ้า
อีกบ่โดนบ่นานดอกพระองค์กะคงสีมานั้นพระองค์ให้ผมทูลถามเนี่ยพะยาครับ
ถามยังอีก
ย่าแม่มือนี่เราคือส่งพระนายเคียงแต่มือเศร้านี่พระองค์ว่าส่งพระซ้ำเศร้าที่พระยาครับ
อีถามไปทัว มันก็คนส่งนี่ละเนี่ย
หยอกเล่าซื้อดอกว่าเห็นเล่าโดนผมก็มาตะตังจังหวัด อันบานียพอ สนมซุ่มนี่มาหนาเก้าแต่คือว่าเอาไปซักไหมเนี่ยพระยาครับ
สนมเนี่ย ตั้งแต่ต่างวง
กระโพดพ่อผ่อนจะตังเมี่ยง
มันเป็นโลโก้ขา
กา หญิงกา
กาซ้อน
โอ้ยกะท่านในวาเนาะ
อุ้ย ว่าจังไหนคะ
บ่ได้ข้าวได้ข้าวเลยติท่านขุนวรวงศ์ก็ได้
บ่ท่านได้ข้าวได้ข้าวแต่ว่าฉันมั่นใจว่าคนว่าเราว่ากับเนี่ยบ่เห็นให้เฮาผิดหวังแน่นอน
คิดคือกันเลยเป็นบ่
แม่นแล้ว อีหยัง
พระองค์
ไม่ยังโจ
ผมส่งสือพระถือกินแล้วพะยะค่ะ
ถือกินยังวะเนี่ย
ถือกินท่านขุนวรวงศ์พะยะค่ะ
เจ้าคือดังดี คือหมูแต่
ขันกินขี้สิวนี่แม่นล้วนพะยะค่ะ
ดังจะคือหมูแต่
ใครอยู่ว่าขึ้นแนวไหลก็ได้ มาแล้วตีเธอ มาแล้วก็เข้าไปหาพระองค์พุทธายุพุทธะ เอาคือมาหลายคนก็เก่าแถวบ้านห่วย แม่มึง
วรวงศ์ศรีหนาถ
ผู้ขาสิไปอยู่ทางไหนล่ะบัด
ขอถวายบังคมพระเจ้าข้าพระองค์
คือส่งหลายคนถึงก็เก่าเนาะบัดเนาะ
ความสุขไม่แก่พวกเจ้า เป็นจะไหนบ้างคุณเอ้ย ไปสู่รบกับเมืองบุรพาพุ่นได้ใช้ชนะกลับขึ้นมาบ่ล่ะฮะ
การไปครั้งนี้ บ่เสียเลือดเสียเนื้อแม้แต่หยดเดียวพะยะค่ะพระองค์ สาเหตุที่เมืองบุรพาบ่ทรงบรรณาการมาคือว่าเกิดทุกขภัยฝนแรง บ้านเมืองอดอยากพะยะค่ะพระองค์
บ้านเมืองอดอยาก
แม่นแล้วพระเจ้าค่ะเป็นที่น่าสงสารเหลือเกินพระเจ้าค่ะพระองค์ บ้านเมืองบ่อยู่เย็นเป็นสุข พระเจ้าคติยัน จึงมอบพระธิดาศรีสุรางปางทิพย์มาเป็นบาทจาริกาแทนพระเจ้าค่ะพระองค์
ว้ายเสด็จพ่อไหมคะ
ไม่ยังอีก
นี่หมายความว่าพระเจ้าคติยะ ส่งหญิงตามบ้านตามเมืองนี่น่ะมาเป็นบาทเจรกาแล้วเพคะมาฉันไม่ยอมมาฉันไม่ยอมมาฉันไม่ยอม
อีกา
ยัง
มันบ่แม่นหน้าที่ของเธอ พูนหน้าที่ผู้เพิ่นสีบ่พอใจนางยุพูนเธอน่ะเป็นพระราชขี่ขานางลง
สนุกเอกไว้
เจ้าสว่าฉันไหนล่ะ
นั่นละ ขี่ขาคือเก่าหันละ
เรื่องฟ้าเห็นดีน้ำพีบ่นี่น้อง เอาละ สีสุรางป้านทิพย์ ขอให้เจ้าหน่ะเงยหน้ามาดู
ขอถวายบังคมเพคะพระองค์
สีสุราง สีสุรางป้านทิพย์สวยป้านนางฟ้า เมื่อเราน่ะไม่เห็นกับตา ก็นับว่าบุญของเรา บ้านเมืองเจ้าน่ะเกิดทุกข์กับภัยเราน่ะเสียใจด้วยนะ อีกอย่าง เราน่ะได้ส่งทหารน่ะไปบีบบังคับเมืองของพวกเธอ มันน่ะบ่สมควรเอาละ ในเมื่อพระบิดาของเธอนั่นน่ะ มอบว่าเป็นบาทจาริกานั่นเราน่ะก็บ่ขาดใจดอก
เสด็จพ่อ นี่หมายความว่าเสด็จพ่อเนี่ยนะจะเอาหญิงต่างบ้านต่างเมืองมาเป็นเมียน้อยจริงๆเลยไหมคะกาสอนไม่ยังกาสอนไม่ยังกาสอนไม่
โอ้ยอีกา
สอน
กะสิสอนอยู่แล้วนั่งว่าหันใจเนาะคนใจสั่นอันกันยังว่ามันบ่แม่นหน้าที่ของเธอ โอ้ยเดี๋ยวนี้คิดว่าจังไดคิดว่าพระองค์สิเอาเมียอีกผู้หนึ่งสันติเดี๋ยวนี้
เสด็จแม่ แล้วมันเป็นความจริงปะล่ะ
บ่ต้องไป
เสด็จแม่เพคะ
บ่ต้องไปคิดยาก
เสด็จแม่ในท้องนิ่งเฉยได้ยังไงเพคะเขาจะเอามาเป็นเมียน้อยแล้วมาแม่ เสด็จแม่เพคะ โอ้ย
อย่
จืดชืด
พอแล้วพอแล้ว
าคิดยากอย่าคิดยาก ฟังขุนโจเว้าซะก่อน
กาสอน อิงวานโจเอ้ย
เดี๋ยวผมขออธิบายก่อนกาสอนเลย เธอบ่ต้องไปคิดยากว่าพระองค์แสนปางเขาเนี่ยสิเอาเมียไม่อีกเพราะว่าตั้งแต่เมียผู้นี้สู้เราเสียวได้แล้วนอนไห้อยู่3 มือพุ่นอ่ะ
โอ้ย
เป็นอย่างขึ้นนอนให้อยู่3 มือ
แม่เราคุ้มเอาเนาะ
ว้าย
เราพ่อได้คิดว่าอยากได้
ว่าบาป
นั่งลงนั่งลง
เมียเนาะ
เอาละ เราน่ะสิมอบ สีสุราง ให้แก้ขุนวรวงศ์ และปานทิพย์นั้นให้แก้ขุนศรีหนาถเพื่อเป็นความดีความชอบในกาลครั้งนี้พวกเจ้าน่ะจะพอใจหรือไม่
ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันบ่อาจเอื้อมดอกพระเจ้าค่ะพระองค์ เขาว่ามาคนละวันนากันพระเจ้าค่ะ
เอาละวรวงศ์ศรีหนาถ เมื่อเราน่ะมอบให้พวกเจ้าแล้ว แล้วแต่พวกเจ้าน่ะจะเอาผู้หญิงพวกนี้น่ะไปทางชั้นไหนไปน้องเอื้องฟ้าเขาพักน้อง
เชิญเสด็จพ่อเสด็จแม่เข้าประทับ
มันสบายดังใจอย่างเราแท้ ไป
จัดการมัน
เอาซุ่มที่พระองค์เขาไปแล้วซุ่มไปน้ำเขา
โถ โถ โถโถโถ คิดว่าสิมาเป็นบาทจริกาเสด็จพ่อบ่ฮะ ช่างว่าเกี่ยมสังขารพวกหล่อนซะเลยนะ <laughs> สวยกับบ่สวย โถ อีกวัน หน้าผากแปะ ดังกระแบบ น้องกระแฟบ
มึงได้ไผ่
ด่ามัน
แล้วไป
น้อง แต่ว่าเอ่ยด่าว่าถนัดปานใดวะ น้องไปด่ามันดู
ยับมาจัดการเองเลี้ยงด้าคนนี่เก่งอันดับหนึ่ง
ป้าด
สิ
มีหอดการเปลี่ยนกาดาบ่ะเนี่ย
นี่หลอน ไงนานเปะๆของหลอนขึ้นด้วย
แมน
เบิงแน่ นากับเปะ เข่าน่ะกินตักเทียบ่ไปต้อยโกโซกแท้ นมกับบ่มี เอ้ยมันคือข้าวสารอาหารแท้
แมน
เอาอีกบ่
เอา
นี่นางชะนี ป๊าดเดี๋ยวบางแน่เปียง นาพากับแป๊ะแปะนมกันน้อยๆมึงใส่มาที่แตกตีชุดสีน้ำเงินน่ะนะ
สุดสีน้ำเงินเนี่ยกู
ก่อยลืมก้าวจะไปจัดการมันไง
ไม่ได้เรื่องนั้นเลย แน่
เปลี่ยนกากันอีกแล้ว
ฉันสิบอกเธอให้ มาทางไหนกลับไปทางนั้น เสด็จพ่อเลยน่ะว่าต้องโปรดพวกเธอดอกสิบอกให้ คนเสด็จพ่อโปรดป่านน่ะก็คือสนมเอกเยียง กาสอบ พวกรันมาทางไหนเชิญกลับไปทางนั้น เชอะ ว้าย มึงคือมาไป
สิเรียวขึ้นมาบอกซะได้เดี๋ยวนี้
ว้ายก็จะว่าบอกว่ามึงมาทางไหนกลับไปทางนั้น
งานกับมาเบิ้งฟ้าเบิ้งหมอก
เอ้ยมึงนี่นี่
โอ้ยขอโทษเพคะ
ว่ามันรถจักรยานต่ำรถ10 ล้อวะหัน โอ้ยบาปสวย ด่าเขากับว่าเบิ้งศาสตร์เจ้าของเขาหน่ามาเป็นบาทจริกาแต่สูหน่าบาทพยักเฮ้ย มันฉีไลคือคำเขาว่าปนันบ่ท่านขุนวรวงศ์อีกาสอนกับอีงอ่อนมันว่าให้ว่าขาดแต่ขอขุนโจเบิ้งไกลๆเด้อท่านขุนเด้อ
เชิญตามสบายเถอะคุณโจ
ขออนุญาตเด้อพระองค์หญิงขอเบิ้งไกลๆเนี่ยมันผู้ให้คือคำเขาว่าปนันตี
เอา คุณโจ
หยัง
เป็นอย่างคือเขาไปเบิ้งไก่ขนาดนั้นเหรอ
เอาก็ยังมาขอเบิ้งไกลๆขันเบิ้งอยู่พี่กับเบิ้งไก่ตัวเนาะ
อีมันก็ไก่โพดเพิ่นเป็นองค์หญิงได้น่ะนะแม่
อ่อนจ้อนเล่าผู้งามน่ะดอกขอประท่านอภัยพระองค์หญิงมาพี่ท่านขุนท่านขุนมาพี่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 
มีอย่างคุณโจ
โอกาสมาแล้ว พระองค์ท่านแสนปางประท่านให้แล้วมาจังใด ท่านสิเอาบ่ ท่านบ่เอาแล้วเอาได้
เฮาน่ะบ่อาจเอื้อมดอกคุณโจ
นี่
เพิ่นนั่นสูงสักแต่เฮานั่นต่ำต้อย
เพิ่นสูง
แม่นแล้ว
เอามาสร้างสีว่าเดี๋ยวมันสูงลื่นกันไรไปได้ยับมาพี่ยับมาพี่ยืนอยู่นี่ยะติงบัดนี้อ่ะพระองค์หญิงทั้งสองเซินส่งพยางไม่เฮี้ยงข้างท่านขุนวรวงศ์ให้ผมเบิ่งแน่พะยาครับ ปาดยามยางแห่งผู้งาม ขันว่าเอาที่เสียของแท้ เนี่ยนั่นเห็นบ่ยืนเฮี้ยงกันเราก็บ่สูงลื่นกันได้ล่ะท่านขุนวรวงศ์พอดีกันอยู่ตามคติเลยสูงต่ำไม่สำคัญสะดือตรงกันนั่มเลย
บอกไปเนาะอีนี่มันบ่เป็นสูงแนวนั้น
สูงแนวใด
สูงคือสูงสัก
โอ้
แม่นแล้วไอ้โจ
โอ้ว่าเจ้าของเป็นแค่ขุนเป็นแค่ทหารเอก
แม่นแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยกะจักละเนาะห้าเพิ่นรักมักเจ้าของเด้ให้ถามเพิ่นน้ำในเปียงให้เพิ่นเว้าน้ำในเปียง
สั่นติเดี๋ยวนี้
ว่าจะได้ละพระองค์หญิง พระองค์หญิงที่รังเกียจว่าท่านขุนว่า
นี่ท่านขุนวรวงศ์ ท่านรังเกียจเราหรือ ตอนนี้เราเป็นของท่านแล้ว ท่านจะบ่ต้องการเราเลยหรือ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่